สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้จะมารีวิวของเล่นกันดูกันเลย เปิดมาที่เจ้าตัวปูตัวนี้ก่อนเลยนะครับ อยู่ในกล่องเลย มีสองสีนะครับ อืมเหมือนจะเล่นได้สองฝั่งนะ โอ้เป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนในรูปเลยครับนี่เห็นไหม นี่นะครับผม เหมือนเขาจะเดินได้สองทางนะครับ
มีคนเรียก
อุ้ย
ที่อยู่ในห้องน้ำ
นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แบบนี้นะครับผม มาในเวลาที่เราต้องดูของเล่นชิ้นอื่นกันแล้ว นี่เป็นเจ้าหมูนะครับ เป็นเจ้าเสือ เจ้าเสือไม่ติดนะครับ ต่อไปเป็นไดโนเสาร์พันธุ์กินพืชนะครับตัวนี้ และเจ้าหมา หมาเหมือนจริงเลยนะครับตัวนี้ ต่อไปเป็นไดโนเสาร์สีฟ้า มีแสงตรงคอด้วยนะครับตัวนี้ โอ้ ต่อไปเป็นเจ้าม้าตัวนี้นะครับ เป็นเจ้าม้าสีแดง ไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์ที่กินพืชอยู่คาบอยู่ที่ปากนะครับ ตัวนี้ เป็นเจ้าแมงป่องแบบชนถอยนะครับ ตัวนี้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย